นี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก399459 399459ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดเลขที่ออก399459